สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการจองจำนวนคลังโปรโมชั่นของ Lazada ในระบบ BigSeller กันนะคะ โดยประโยชน์ในการใช้งานฟังก์ชันนี้ค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้สต็อกไม่เพียงพอในระหว่างโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็จะส่งผลกระทบต่อโปรโมชั่นร้านค้าแล้วก็ยอดวิวค่ะ เราสามารถจัดสรรสต็อกส่วนหนึ่งจากสต็อกพร้อมขายค่ะ เพื่อใช้เฉพาะในระหว่างที่เรามีการจัดโปรโมชั่นหรือว่าเข้าร่วมแคมเปญนะคะ หากมีสินค้าในคำสั่งซื้อค่ะได้เข้าร่วมโปรโมชั่นนะคะ ระบบนะคะจะตัดสต็อกที่จองไว้กับโปรโมชั่นของสินค้าค่ะ หากมีสินค้าไม่ได้เข้าร่วมโปรโมชั่นนะคะ ระบบจะตัดสต็อกพร้อมขายค่ะ หลังจากโปรโมชั่นสิ้นสุดนะคะ สต็อกที่เหลือจะถูกปล่อยอัตโนมัติ แล้วก็ขายตามปกติค่ะ ขั้นตอนการจองสต็อกโปรโมชั่นในระบบ BigSeller นะคะ จะมีเงื่อนไขการใช้งานฟังก์ชันนี้ก็คือข้อ 1 ค่ะ ต้องเปิดใช้งานฟีเจอร์สินค้าคงคลังนะคะ แล้วก็ข้อ 2 ค่ะ ต้องทำการจับคู่ SKU Merchant กับ SKU ร้านค้าให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ซึ่งฟังก์ชันนี้นะคะจะรองรับเฉพาะแพลตฟอร์ม Shopee Lazada แล้วก็ TikTok เท่านั้นค่ะ โดยแพลตฟอร์ม Lazada นะคะ ระบบจะไม่รองรับ sync ข้อมูลโปรโมชั่นจากแพลตฟอร์มค่ะ ร้านค้าจะต้องยืนยันว่าสินค้าที่เข้าร่วมได้รับการอนุมัติจาก Lazada เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะจะต้องมาทำการสร้างโปรโมชั่นแล้วก็กรอกข้อมูลที่เกี่ยวข้องในระบบ BigSeller ด้วยตนเองค่ะ เรามาดูขั้นตอนการจองคลังโปรโมชั่นกันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ก็คือให้ร้านค้านะคะทำการจับคู่ SKU Merchant กับ SKU ร้านค้า และก็ทำการเปิดฟีเจอร์สินค้าคงคลังให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นค่ะให้เราไปที่สินค้าคงคลังนะคะ แล้วก็เลือกเป็นจำนวนคลังโปรโมชั่นค่ะ พอเข้ามาในหน้านี้นะคะ ให้เรากดสร้างโปรโมชั่นค่ะ พอกดสร้างโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ ระบบนะคะก็จะเข้ามาในหน้าสร้างโปรโมชั่นค่ะ ก็ให้เรากรอกชื่อโปรโมชั่นนะคะ เลือกร้านค้าที่เราต้องการสร้างโปรโมชั่นนะคะ ต่อมาค่ะเวลาเริ่มต้นก็คือ เวลาเริ่มต้นที่เราเอาสินค้าเข้าร่วมโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็กดตกลงค่ะ ในช่องขยายเวลา 24 ชั่วโมงนะคะ หมายถึงว่าสต็อกโปรโมชั่นที่เหลือค่ะจะถูกปล่อยไปยังสต็อกพร้อมขายของสินค้าหลังจาก 24 ชั่วโมง โดยนับจากโปรโมชั่นสิ้นสุดนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการ sync คำสั่งซื้อไม่ทัน ในช่วงระยะเวลาโปรโมชั่นและไม่สามารถใช้สต็อกที่จองไว้ได้ค่ะ ในส่วนนี้นะคะเราจะแนะนำให้ติ๊กนะคะ ต่อมาค่ะเวลาสิ้นสุดค่ะ ก็คือเวลาสิ้นสุดระยะโปรโมชั่นนะคะ กดตกลงค่ะ ต่อมาเลือกคลังสินค้าค่ะ ถ้าหากว่าร้านค้าไหนไม่มีคลังสินค้านะคะ ระบบจะเลือกเป็น default warehouse ให้นะคะ ในข้อนี้ค่ะให้เราเลือก SKU Merchant นะคะ ที่เรานำสินค้าเข้าร่วมแคมเปญหรือว่าโปรโมชั่นนะคะ ในคำว่าอัปโหลดรายการ SKU Merchant ค่ะ จะเป็นการอัปโหลดรายการแบบไฟล์ Excel นะคะ ให้เราดาวน์โหลดเทมเพลตแล้วก็กรอกรายละเอียดในเทมเพลตแล้วก็มากดคลิกอัปโหลดที่นี่ได้เลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะจะยกตัวอย่างแบบทีละรายการให้ดูนะคะ ก็คือเลือก SKU Merchant ค่ะ เลือกสินค้าที่เข้าร่วมแคมเปญนะคะ แล้วก็กดยืนยันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ในช่องจำนวนโปรโมชั่นค่ะ ให้เรากรอกนะคะ 1 ค่ะ ช่องจำนวนโปรโมชั่นในที่นี้หมายถึงจำนวนที่เราได้ลงทะเบียนเข้าร่วมแคมเปญบนแพลตฟอร์มนะคะ ต่อมานะคะในช่องจำนวนสต็อกที่จองไว้นะคะ ให้เรากรอกจำนวนตามที่เราจองไว้ในโปรโมชั่นนะคะ หลังจากนั้นค่ะให้เรากดบันทึกค่ะ ระบบนะคะก็จะเด้งเข้ามาในหน้านี้นะคะ ก็คือมีการจองโปรโมชั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจำนวนโปรโมชั่นเท่ากับ 1 ค่ะ แล้วก็จะมีการเริ่มเร็วๆนี้นะคะ พอเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากเริ่มโปรโมชั่น BigSeller จะจัดสรรจำนวนคลังโปรโมชั่นให้กับคำสั่งซื้อที่มีสินค้าได้เข้าร่วมโปรโมชั่นโดยอัตโนมัตินะคะ ต่อมาเรามาดูขั้นตอนการแก้ไขจำนวนคลังโปรโมชั่นนะคะ การแก้ไขจำนวนคลังโปรโมชั่นค่ะ จะสามารถแก้ไขได้ 2 วิธีนะคะ ก็คือแก้ไขทีละ 1 รายการได้ค่ะ ก็คือกดแก้ไขเข้ามาแล้วก็มากรอกจำนวนคลังโปรโมชั่นค่ะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ ระบบนะคะก็จะแก้ไขจำนวนคลังโปรโมชั่นให้นะคะ หรือว่าแก้ไขแบบทีละหลาย ๆ รายการนะคะ เราสามารถเลือกหัวข้อนะคะ แล้วก็กดแก้ไขนะคะ ในส่วนของการแก้ไขคลังโปรโมชั่นค่ะ เราจะสามารถแก้ไขเฉพาะโปรโมชั่นที่กำลังจะเริ่มเร็วๆนี้ได้เท่านั้นนะคะ ในส่วนของกำลังดำเนินการหรือว่าจบไปแล้วนะคะ จะไม่สามารถแก้ไขได้ค่ะ ให้เราเลือกโปรโมชั่นที่กำลังจะเริ่มเร็วๆนี้แล้วกดดำเนินการเป็นชุดค่ะ หลังจากนั้นให้เรากดแก้ไขค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็ให้เราเลือกคลังสินค้าค่ะ หากว่าร้านค้าไหนไม่มีคลังสินค้านะคะ ระบบก็จะเลือกเป็น default warehouse ให้นะคะ ส่วนขยายระยะเวลา 24 ชั่วโมงนะคะ หมายถึงว่าสต็อกโปรโมชั่นที่เหลือจะถูกปล่อยไปยังสต็อกพร้อมขายของสินค้าหลังจาก 24 ชั่วโมงค่ะ โดยนับจากโปรโมชั่นสิ้นสุดนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงคำสั่งซื้อที่ sync ไม่ทันในช่วงระยะเวลาโปรโมชั่นและไม่สามารถใช้สต็อกที่จองได้ค่ะ ต่อมาค่ะก็ให้เราเลือกการเพิ่มหรือว่าต้องการลดจำนวนคลังโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนคลังโปรโมชั่นค่ะ หลังจากนั้นให้เรากดยืนยันค่ะ เท่านี้ค่ะการแก้ไขจำนวนคลังโปรโมชั่นก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะร้านค้าก็จะสามารถจองจำนวนคลังโปรโมชั่นของ Lazada ในระบบ BigSeller เรียบร้อยแล้วค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @BigSeller ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ